แฮชแท็กคืออะไรและสำคัญอย่างไรวันนี้ค่ะเราจะมาดูความสำคัญของแฮชแท็กกันนะคะหรือที่เวลาที่เราเห็นคนเขียนใน Facebook แล้วมันจะขึ้นเป็นตัวแบบนี้ค่ะเป็นตัวที่มันหนาขึ้นกว่าตัวปกตินะคะอันนี้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็อาจจะเปิดให้ดูอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเวลาที่เป็นตัวหนาหรือว่ามีตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมคาดๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าแฮชแท็กเวลาที่เรากดเข้าไปนะคะกดเข้าไปในคำของแฮชแท็กนั้นเช่นเก๋กดคำว่า butterfly cordy มันก็จะมีแสดงผลขึ้นมาค่ะว่าเอ๊ะใครที่โพสต์คำว่า butterfly cordy แบบนี้คืออะไรแล้วก็ให้เราสามารถที่จะดูโพสต์ทั้งหมดที่เห็นแล้วสำหรับ butterfly cordy พอเรากดไปแบบนี้ปุ๊บอะค่ะก็จะมีแบบ ข้อมูลเยอะแยะเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะเราสามารถที่จะใช้สิ่งสิ่งนี้ในการสร้างตัวตนของเราในการที่จะทำให้คนเนี่ยจดจำเราได้เพราะว่ามันจะเป็นตัวหนาขึ้นมาเห็นไหมอย่างตัวเก๋เป็นต้นนะคะเก๋ก็จะแฮชแท็กของเก๋เนี่ยก็คือเก๋กุนซือพอกดไปแล้วเนี่ยปุ๊บนะคะเราก็จะเข้าไปดูอย่างเงี้ยนะก็เข้าไปดูที่โพสต์ก็ได้ เก๋ก็จะเป็นมีหลายที่นะคะที่เก๋แฮชแท็กไว้ก็จะมีวันดีกีเพราะว่าเก๋เป็นผู้ก่อตั้งของวันดีกีเป็นต้นนะคะแล้วก็จะมีหลายๆที่ก็จะดูอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยากรู้จักกับใครเราก็ไป แบบกดแฮชแท็กนั้นได้เลยแล้วก็ไปหาดูว่าเอ๊ะเขาคือใครคือง่ายๆคือเราสามารถหาข้อมูลได้จากแฮชแท็กเหล่านั้นได้เลยนะคะหรือเราอยากจะสร้างตัวตนเราก็สามารถที่จะหาสิ่งสิ่งนั้นได้เช่นกันค่ะอันนี้คือความสำคัญของแฮชแท็กใครติดแฮชแท็กได้เยอะนะคะจะมีส่วนที่จะทำให้เวลาที่ไป search อีกที่หนึ่งเนอะเอาให้ดูอีกอย่างหนึ่งเลยละกันเนอะเวลาที่เราไป search ค่ะใน Google สมมติ search นะคะคำว่าเก๋กุนซือแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราแฮชแท็กเยอะๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นใน Google ด้วยนะคะก็ลองเอาไปทำดูค่ะคำว่าการที่เราแฮชแท็กเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ